สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้เราจะมามูกันนะคะ มาดามจะมามูสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศี ปีใหม่ไทยนี้มูอะไรถึงจะปัง เรามาถึงชาวราศีตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกา ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลปีใหม่ไทยนี้มูอะไรดวงถึงจะปังกันนะคะ ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการจับการพยากรณ์เปิดดวงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ ไพ่ กรรมการในการบอกว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของปีใหม่ไทยนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วควรจะมูแบบไหน ขออนุญาตชาวราศีตุลและลัคนาตุลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาให้ไพ่กรรมการบอกนะคะว่า ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลมีอะไรที่ต้องระมัดระวัง แล้วเรามาอ่าน แล้วเราค่อยมาอ่านโดมิโนกันนะคะ ว่าโดมิโนจะเตือนอย่างไรบ้าง ชิ้นแรกได้ศูนย์สาม ชิ้นที่สองได้สองสี่ ชิ้นที่สามได้เก้าแปด สำหรับ บัตรกรรมการหรือไพ่กรรมการ บอกว่าได้ใบที่ ขออภัยนะคะ ตาก็ไม่ค่อยดียังไม่ได้ ได้ใบที่หก อ๋อขออภัยค่ะ ได้ใบที่แปดนะคะ ยังไม่ได้ผ่าตาเลยตายังไม่ค่อยดีอยู่ ใบต่อมาได้ใบที่สามสิบห้า และใบต่อมาได้ใบที่ หกสิบแปด อืม ค่ะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล ไพ่กรรมการบอกว่าให้ซื้อแอปเปิลแดงนะคะ ต้องเป็นแอปเปิลแดงเพราะว่าให้ทำในวันอาทิตย์ แอปเปิลแดงแจกเด็กหรือแจกแฟน แต่ว่าถ้าเราจะได้บุญและกุศลเนี่ย ควรแจกเด็กดีกว่า เด็กผู้ยากไร้เด็กที่ยากจน หรือว่าเราเห็นว่าบ้านไหนที่เขา ลำบากนะคะ ไม่มีโอกาสที่จะซื้อแบบนี้กิน เราให้เราได้ทั้งบุญและกุศล กำลังของวันอาทิตย์คือกำลังหกนะคะหนึ่งก็ได้หรือหกก็ได้ แต่จะให้ดีหกลูกก็แล้วกันเนาะเราก็ไม่ต้องเอาจนแพงมากจนเกินไป หรือถ้าเราจะซื้อทั้งทีซื้อดีๆ ก็ซื้อหนึ่งลูกก็ได้นะคะ แจกเด็กในในวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเลยนะ พอวันที่หนึ่งเมษาเนี่ย ถ้าเกิดว่าวันที่หนึ่งเมษาตรงกับวันอะไร มาดามก็ไม่ได้ดูมาซะด้วยว่าหนึ่งเมษาตรงกับวันอะไรหนึ่งเมษาตรงกับวันอะไรก็ตามให้คุณเอาอาทิตย์แรกของเดือนเมษานะคะ วันอาทิตย์ซื้อวันไหนก็ได้หรือซื้อเวลาไหนก็ได้ แต่ให้แจกในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ถ้าจะให้เฮงจะให้ปังให้แจกในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที จะหนึ่งลูกหรือจะหกลูกก็ได้ ใบต่อมา อ้อเดี๋ยวก่อนนะคะ แจกในวันอาทิตย์เสริมเกี่ยวกับเรื่อง อำนาจวาสนาบารมีนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเสริมเพื่อให้แอปเปิลเนี่ยมันมีกลิ่นทั้งหอมแล้วก็หวาน เพื่อให้ตัวเราเนี่ยลดความมีอีโก้ลงไปบ้าง วันอาทิตย์เนี่ยหมายถึงเจ้าตัวน่าจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงสำหรับชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงเชื่อมั่นตัวเองมาก เพราะฉะนั้นซื้อแอปเปิลแดง แจกในวันอาทิตย์ แอปเปิลมีกลิ่นหอมหวานทำให้คนที่รับเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าแจกแฟน แฟนรับแฟนก็รู้สึกว่าอืมมีความรู้สึกที่ดีต่อเรานะ มันเป็นกลิ่นที่หอมหวาน หรือถ้าเราแจกเด็กผู้ยากไร้เขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้กินแบบ ของแบบนี้เลย ถ้าเขาได้เขาจะมีความสุข ส่งผลทำให้คุณมีความสุข เวลาคุณไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมีความรู้สึกว่าคุณพูดจาอะไรดูน่ารัก ดูน่าฟัง ดูอ่อน เขาเรียกว่า ดูอ่อนหวานขึ้น ไม่ใช่ดูแข็งเหมือนตอนแรกๆนะคะ ใบต่อมานะคะ ใบที่สามสิบห้า อืม ขออภัยนิดนึง พูดก็ยังไม่หมด ใบแรกเนี่ยได้แปด แปดนี่หมายถึงอะไร การที่เราอาจที่คำว่าอำนาจวาสนาบารมี เราอาจจะมีลูกน้อง เราอาจจะมีบริวารนะคะ แล้วเราเป็นคนรักพวกพ้อง รักลูกน้อง รักบริวาร ดังนั้น ลูกน้องบริวารอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เรา เราอาจจะต้องไปพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น ซื้ออย่างนี้ทำแล้วเราจะได้มีอำนาจ เราจะได้มีวาสนา เราจะได้มีบารมี ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นแล้วว่าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็น ก็จะได้ให้การช่วยเหลือ ใบต่อมาใบที่สามสิบ ห้า สามสิบห้า ก็บอกให้ใส่เสื้อสีขาวหรือสีเหลืองในวันพุธนะคะ ในวันพุธเริ่มพุธแรกเลย พุธแรกของเดือนเมษาใส่แค่พุธแรกพุธเดียวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกพุธ เป็นการแก้เคล็ดในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าใส่แล้วจะให้เกิดผลดี ควรใส่ในช่วง แปดนาฬิกายี่สิบสามนาที หรือ แปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็เอาตามเราสะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นตามที่ว่าจะเฮงจะปัง ดีดีเลยทีเดียวก็คือในช่วง แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันพุธ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายังเป็นอธิบดีอยู่ ใส่แล้วจะทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็เกิด เขาเรียกว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทำอะไรก็ดูที่จะคนเห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเสริมเลอะเสริมเรื่องคำพูดคำจาของเรา เพราะดาวพุธเสริมเรื่องคำพูดคำจา พูดแล้วมีเสน่ห์ สามกับห้า สามกับห้าในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> เรา เสริมเรื่องการพูดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นเราเป็นพวกพ้องของเขา ให้เอ่อคำพูดคำจาของเราจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ใส่เสื้อสีขาวในวันพุธ สีขาวหรือสีเหลือง สี ในวันพุธนี้สีขาวกับสีเหลืองในเรื่องวันจันทร์ นะคะ แสดงว่าคำพูดคำจาเราไปเสริมเสน่ห์ด้านคำพูดคำจาของเราให้มีเสน่ห์ให้ดูน่ารักกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้น สำหรับเดี๋ยวเราจะมาดูโดมิโนว่าโดมิโนพยากรณ์ตรงกับที่ไพ่บอกไหม หรือโดมิโนจะเสริมอะไรนะคะ เกี่ยวกับที่ไพ่บอก ใบต่อมาหกแปด หกแปด เขาบอกว่าให้ใส่พระเครื่องปางสมาธิ ในวันเสาร์นะคะ ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีใส่พระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์ ในที่นี้เขาบอกว่าโทษทุกภัยทายเสาร์ แต่วันเสาร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาถึงวันที่สิบห้าเมษายังเป็น เอ่อธงชัยอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาไปพูดอะไรมันจะได้ประสบชัยชนะนะคะ หรือทำอะไรก็จะได้ประสบชัยชนะ แต่ทีนี้ได้ไพ่ใบที่หกสิบแปดเกี่ยวกับเรื่องความรักการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงิน มีการเดือดร้อนเรื่องการเงินแล้วไปขอความช่วยเหลือ หรือลูกน้องบริวารทำให้เราเดือดร้อนเรื่องการเงิน ไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จะพูดง่ายขึ้น หรือเรากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก พอเรา เอ่อใส่เสื้อ เอ่อสวมพระเครื่องปางสมาธิทำให้เรามีสมาธิเรามีสติมากยิ่งขึ้น โทษทุกภัยทายเสาระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าลูกน้อง มาพึ่งพาเราหรือลูกน้อง สร้างความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะ หรือกับตัวเราเองมีความมีปัญหาเรื่องความรัก ใส่พระเครื่องปางสมาธิให้เรามีสติมากยิ่งขึ้น ทางที่ดีควรสวดมนต์ได้ด้วยยิ่งดี นั่งสมาธินะคะ เพื่อเราจะได้มีสติมากยิ่งขึ้นในการที่จะดำเนินชีวิต หรือในการที่เราจะช่วยเหลือใคร หรือจะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง ดังนั้นโดมิโนเตือนบอกว่า ศูนย์สาม ศูนย์สาม เราเป็นคนเกี่ยวกับด้านการงาน เกี่ยวกับด้านคำพูดคำจาที่แข็งเกินไป ดูไม่อ่อนหวาน ไพ่จึงเตือนให้เราทำ ใครที่เข้ามาแล้ว กลัวจะลืมแคปหน้าจอไว้นะคะว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างในวันไหน เสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร มาเปิดย้อนฟังอีกทีหนึ่ง ในที่นี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วชาวราศีตุลหรือลัคนาตุล คุณดวงนาลีอุปถัมภ์ แต่นาลีจะอุปถัมภ์เราต่อเมื่อเราทำในสิ่งที่มาดามแนะนำไป ทำในสิ่งที่ไพ่แนะนำไปว่าคุณควรเอาซื้อแอปเปิลแจกเด็กนะคะ ในวันอาทิตย์เพื่อเสริมเกี่ยวกับเรื่องด้านอำนาจวาสนาบารมีนะคะ ใส่เสื้อสีขาวในวันพุธ สีขาวหรือสีเหลือง สีขาวสีเหลืองเป็นกำลังของดาวจันทร์นะคะ เพื่อให้เรามีเสน่ห์ เสน่ห์เกี่ยวกับอะไร ให้ใส่ในวันพุธ เสน่ห์เกี่ยวกับคำพูดคำจาของเรา เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะได้ช่วยเหลือเรา โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงกันข้าม จะให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเรา แต่ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลมีดวงนาลีอุปถัมภ์อยู่ เกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน เกี่ยวกับด้านการช่วยเหลือ เพราะฉะนั้น ดีที่สุดคือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ สองสี่เขาบอกว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมสนับสนุนเราอยู่ลับๆ ไม่เปิดเผยนะคะ ดังนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะส่งเสริมเราให้แบบก้าวกระโดดได้เลยด้วย เกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน เกี่ยวกับด้านความรักก็ได้นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเรื่องความรักก็อาจจะมีผู้ใหญ่คอยเชียร์คอยช่วยเหลือสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรัก ผู้ใหญ่ก็จะช่วยทำให้เราปัญหาเรื่องความรักของเราคลี่คลายลงได้ เก้าแปด เก้าแปด เขาบอกว่าคุณเป็นคนรักพวกพ้อง จะเดือดร้อนเพราะพวกพ้องนำพาความเดือดร้อนมาให้คุณได้ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่จะออกรับแทน เราต้องดูให้ดีด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลใครที่เป็นหัวหน้า ใครที่เป็นมีเขาเรียกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ต้องพูดแบบนี้เลย แล้วรักพวกพ้องเกินเหตุมากเกินไป ในที่นี้โดมิโนเตือนว่า ให้บางอย่าง ไม่ใช่ออกหน้าไปซะทุกเรื่อง บางอย่างให้คุณอยู่นิ่งๆ แล้วให้คนอื่นออกหน้าแทนนะคะ คุณต้องอยู่แค่เพียงเบื้องหลังเท่านั้น ไม่งั้นคุณจะได้รับการเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นโดมิโนเตือนคุณแล้วนะว่า พวกพ้องลูกน้องจะส่งจะทำนำนำความเดือดร้อนให้กับคุณ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำองค์กรใหญ่ๆ หรือไม่ได้ไม่ได้มีลูกน้องบริวารอย่างที่บอก ก็อาจจะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรัก ให้คุณพิจารณาตัวเอง เก้าแปด บอกว่า ให้คุณพิจารณาตัวเองว่าคุณเจ้าชู้ไหม คุณมีเสน่ห์มากเกินไปหรือเปล่า ให้ลดความเจ้าชู้ลง ให้หยุดอยู่นิ่งๆ ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาว่า ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณ ให้คุณ เอ่อ ปัญหาเรื่องความรักของคุณจะคลี่คลายลง แต่อาจจะต้องพิจารณาตัวเองนะ ให้คำมั่นสัญญากับผู้หลักผู้ใหญ่นะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณจะต้องยุติ หรือคุณจะต้องเลิก ไม่งั้นปัญหาเรื่องความรักของคุณอาจขาดสะบั้นลงได้นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ช่วยเหลือคุณได้ ในครั้งนี้อาจที่จะพ้นไปได้จากการที่คุณทำเอ่ออย่างที่ไพ่แนะนำนะคะทำให้ความรักคุณหอมหวานกลับขึ้นมาใหม่ได้คำพูดคำจารู้จักอ่อนโยนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือจะช่วยพูดให้คลี่คลายได้ ใส่พระเครื่องปางสมาธิ อยู่ในสมาธิอยู่ในศีลธรรม อยู่ในศีลข้อห้าอย่าผิดศีลข้อห้าโดยเฉพาะ ศีลข้อสาม มันเป็นศีลข้อที่ร้ายแรงที่สุดจะดึงให้ชีวิตของคุณตกต่ำลงมาได้ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุลกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักไหมหรือกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินไหมถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยคุณได้แต่ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยคุณแล้วอย่านิ่งดูดายนะคะควรกระตือรือร้นเพื่อที่จะหาคืนเขาหรือให้คำมั่นสัญญาว่าช่วยเหลือคุณครั้งนี้แล้วรับรองว่าคุณจะ คุณจะเคลียร์คืนตามตามสัญญานะคะอาจจะสัญญากับเขาอย่าผูกมัดตัวเองแน่นเกินไปถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่าโอ๊ยจะจ่ายเดือนละเท่านั้นเท่านี้คุณต้องดูกำลังเอาให้ที่มันเบาๆแล้วคุยกับผู้ใหญ่ว่าที่เราจ่ายเบาๆนั่นคือมั่นใจว่าเราจ่ายได้แน่แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่พิเศษหรือมีอะไรที่มากกว่านั้นเราอาจจะจ่ายเกินกว่าที่เราบอกก็ได้ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามมากกว่าเพศเดียวกันนะคะดวงของคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามมากกว่าเพศเดียวกันแต่ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามจะช่วยเคลียร์ให้แต่ถ้ามีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวาร คุณอาจจะสามารถพึ่งพาผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามหรือ นารีอุปถัมภ์ในที่นี้เพราะฉะนั้น อาจจะได้ทั้งผู้หญิงและได้ทั้งผู้ชายคอยให้การช่วยเหลือ จบคำพยากรณ์ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ใครเห็นว่าคลิปนี้ตรงใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นค่าครูและเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นที่เขากำลังเดือดร้อนประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่เขาจะได้รู้สึกดีใจและก็เบาใจถ้าไปแก้ไขแล้วมันดีขึ้นคุณก็ได้รับกุศลนั้นไปด้วยส่วนใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามนะคะมาดามณัชคนอ่านดวงทัก inbox ไปนะคะสอบถามค่าครูก่อนค่ะว่าดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะสอบถามค่าครูมีค่าครูหลายแบบให้เลือกทักไปที่ inbox แล้วสอบถามค่าครูมาดามจะเอ่อส่งค่าครูให้ดูว่ามีค่าครูหลายแบบให้คุณเลือกคุณสนใจเลือกแบบไหนก็มาดูดวงกันได้นะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ